วันนี้แม่อ้อมไม่มีเวลาได้ทำคลิปเลยนะคะ ยุ่งมาก เพราะว่า ทำงานบ้านค่ะนะคะ แล้วก็เลยยังไม่มีเวลาได้ทำคลิป ทีนี้เนี่ยเดี๋ยวแม่อ้อมจะมาเล่าเรื่อง นั่งเฉยๆเลยนะแม่อ้อมจะมาเล่าเรื่องเจ้าเจ้าดำก็คือว่าวันนี้คุยกับหมอแล้วนะคะ หมอบอกว่าเจ้าดำเนี่ยเออ ดีขึ้นค่ะ ก็คือท่าทางแล้วเนี่ยก็คือเม็ดตอนนี้ที่รู้ก็คือเม็ดเลือดดีมากนะคะ เม็ดเลือดคือดีนะคะเอ่อ ค่าของเม็ดเลือดไม่มีปัญหาอะไรเลย ก็ค่อนข้างสบายใจได้ แล้วก็ต้องรอให้เจ้าดำกินได้ก่อน ตอนนี้คือยังกินไม่ได้แล้วก็ยังถ่ายเหลวอยู่ นะคะยังกินไม่ได้ก็แล้วก็ยังถ่ายเหลวอยู่ที่สำคัญคือตรงนี้ ทีนี้แม่อ้อมก็เลยบอกกับหมอว่า ถ้าเจ้าดำมันหายแล้วเนี่ย ดีขึ้นเนี่ยแม่อ้อมจะให้ทำหมันด้วยนะคะ ก็ ตอนนี้คือต้องต้องรอมันก่อน รอมันให้มันแข็งแรงขึ้นกว่านี้ก่อน เพราะตอนนี้มันไม่แข็งแรงนะคะ หมอก็เลยบอกแม่อ้อมอย่างนี้ เพราะฉะนั้นก็ ทีนี้เนี่ย ถ้าหากว่าเจ้าดำมันหายอะนะคะ ถ้าหากว่าเจ้าดำมันหายเนี่ย ก็คือแม่อ้อมก็คงเอาไว้ที่เดิม เพราะว่าจริงๆเขาอยู่ตรงนั้นเขาไม่ได้มีความทุกข์อะไร เพราะว่าจริงๆแล้วถ้าเขาอยากกินอาหารเม็ดนะคะ เขาก็มากินได้นะคะ ที่แม่อ้อมให้ไว้ แล้วก็บ้านป้าขายข้าวเนี่ยนะคะ ลุง ลุงไปยุ่งของแม่ทำไม บ้านป้าขายข้าวเนี่ยนะคะ เขาก็ให้กิน เอ่อ ปกติแล้วเนี่ย แกจะคลุกข้าวกับปลาทูให้แมวกินทั้งนั้นเลยนะคะ ป้าขายข้าวเนี่ย คือพูดง่ายๆว่าแกเลี้ยงทุกตัวเลยที่อยู่ตรงนั้นน่ะ แกก็ให้กินนะคะ ทุกตัวนะคะ เพราะว่า ก็วันนี้ก็ไปเจอเจ้าดำคู่กันของมันน่ะ อยู่ตรงนั้นนะคะ ดำคู่กันก็อยู่ตรงนั้น วันนี้แกไม่ได้ทำข้าว มันก็ไปนอน แกบอกว่ามันขอนอน แกก็นอน แต่ว่าอย่าเข้าใกล้นะ ถ้าเข้าใกล้อ่ะมันจะไม่ให้ มันจะหนีเลย ลุกหนีเลย ก็คือ นั่งอยู่ตรงนั้น ทีนี้เนี่ยก็ เอฟ ซี คง หมดห่วงแล้วนะคะ แต่ว่ายังไงอะค่าใช้จ่ายของมันอะมันก็จะมีเพิ่มค่าทำหมันเข้าไป ตอนแรกหมอถามแม่อ้อมว่า แล้ว เออมันเป็นตัวตัวผู้หรือตัวเมีย มันก็เป็นตัวผู้แหละ ถ้าเป็นตัวเมียป่านนี้มันคงท้องหลายครอบแล้ว มันเป็น มันเป็นตัวผู้นะคะ ไม่ใช่ตัวเมีย เนี่ย ใครเนี่ย เมฆ เมฆเนี่ยจะแรงเยอะแล้วก็จะดื้อด้วย เมฆ เมฆ เดี๋ยวเถอะ เดี๋ยวเธอนะ เมฆนี่นะ เดี๋ยวเธอนะ แรงเยอะแล้วก็จะดื้อด้วยนะ เรื่องมีใครเกิน แม่ดูตาก่อน แม่ดูตาก่อน นะ ไม่ต้องไปยุ่งกับแมลงวันมัน อืม โอเค แล้ว เอ่อ ก็ ตรง ตรงนั้นเนี่ย ก็หลังจากที่มันดีขึ้น และถ้ามันกินได้ ถ้ามันเป็นตัวผู้ก็คือจะทำหมันมันด้วยนะคะ ก็ตอนนี้หมอบอกว่า โดยรวมก็โอเคอยู่ ใช้ได้ เราก็เลยค่อนข้างหมดห่วงกับมันไปแล้วนะคะ แล้วก็เดี๋ยวยังไงแม่อ้อมก็คงเอามันไว้ที่เดิม เพราะว่า แมวหาบ้านยากค่ะ มันไม่ได้หาง่ายๆอ่ะ ยิ่งแมวดำด้วยหาบ้านยากมากนะคะ เห็นแล้วก็เออ ก็ คือตรงนั้นน่ะเวิ้งตรงนั้นน่ะแมวของที่บ้านยายอ่ะนะคะ แมวของบ้านยายเนี่ยก็จริงๆไม่ใช่ของยาย เป็นแมวจรแต่ว่าแกให้กินข้าวนะคะแมวตรงนั้นคือเป็นแมวจรทั้งหมด ที่เดินไปเดินมาสีดำสีเปิดอะไรพวกเนี้ยไม่ใช่ไม่ใช่แมวไม่ใช่แมวมีเจ้าของคือ เป็นแมวจรแล้วก็เขาเขาเลี้ยง เขาให้กินกันเพราะว่าเขาบอกว่าจะได้ไม่ต้องไปแย่งของคนอื่นเขากิน แล้วก็ไม่ต้องไปขโมยของใครเขากินเขาก็เลยช่วยเหลือนะคะเขาก็เลยช่วยเหลือให้มันให้มันมีที่อยู่ที่กินกันเรื่องบ้านที่มันอาศัยนอนเขาก็ไม่มีใครเขาว่าเขาก็ให้มันนอนละแวกนั้นไม่มีใครว่าเลยเอาอย่างนี้ดีกว่าค่ะเรื่องแมวแมวอย่างเงี้ยเรื่องแมว จะไป อะไรอย่างเงี้ยไปอยู่ไปอาศัยอะไรอย่างเงี้ยแต่บางทีเขาก็อาจจะมีรำคาญบ้างที่ไอ้พวกกัดกันพวกตัวผู้เงาๆอย่างเช่นไอ้สีทอง นะกับไอ้ส้มใหญ่เนี่ยไอ้สองตัวเนี้ยตัวดีเลยค่ะ ชอบไปเหงาบนหลังคาบ้านเขาให้เขา คือบางบ้านเขาก็อาจจะไม่พอใจแต่เขาก็ไม่ถึงขั้นทำร้ายมันอะนะคะไม่ถึงขั้นทำร้ายมันไม่มี วิตายละ คือถ้าใส่ใหญ่กว่านี้ก็ไม่ได้เมฆ เมฆ เมฆ ดุนักนะเราเนี่ยดุนักนะเราเนี่ยดุกับแม่นะเดี๋ยวเธอนะดุกับแม่เนี่ยเรื่องดุกับแม่เนี่ยจะโดนดุกับแม่เนี่ยจะโดนเข้าใจไหมเวลาเอาไปใส่เสื้อข้างนอกก็มีปัญหามีแบบงื้องังงื้องังนะมีนะมีนะมีนะแรงเยอะด้วยอืม วันนี้ไม่ได้ทำคลิปเลยแม่ไม่ว่างเลยงานเยอะมาก อุ้ยอุ้ยแม่เห็นลิ้นไวๆลิ้นไรแม่ไม่อยากให้เข้ามาเลยเนี่ยมืดมากไม่ได้เดี๋ยวจะรีบปิด เดี๋ยวยุงกัดเข้าใจไหมครับรูปหล่อเข้าใจไหมครับ เข้าใจไหมครับรูปหล่อเข้าใจไหมครับหล่อไหมครับบอกสิครับหล่อไหมครับนี่เมฆนะครับเมฆหล่อไหมครับ เมฆหล่อไหมครับดูดิเมฆหล่อไหมครับ นะให้ เอฟ ซี ดูดิเมฆหล่อไหมครับยิ่งโตยิ่งหล่อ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  <laughs> อ่ะไป อ๋อนี่หมอกค่ะไม่ใช่เมฆ อ้าวตายแล้วแม่ก็บ่นว่าไงว่าไงนี่ไม่ต้องแย่งซีนลูก เมฆอยู่นี่ หล่อไหมเมฆหล่อไหมเมฆดูที่เมฆหล่อไหมเมฆดูหน้าตัวเองที่ว่าหล่อไหมดูดิลูกหล่อไหมครับเมฆหล่อไหมครับดูหน้าตัวเองดิครับว่าหล่อไหมครับหล่อไหมครับ เมื่อ เอาให้มันสบายใจ <laughs> เอาให้มันสบายใจหน่อยหน้าเนี่ยให้ดูที่ว่าหล่อไหมครับ ไม่เต็มใจ คุณลุงมาสิคะ คุณลุงสวยไหมคะดูสิคะ คุณลุงคะคุณลุงสวยไหมคะคุณลุงดูสิคะคุณหยองกอดโตที่หยองกอดมากสงสัย เมฆหมอกสงสัยหมอกหมอก <laughs> หยองกอดเนี่ยแม่จะเล่นได้ก็เพราะอยู่ในนี้แหละค่ะถ้าอยู่ข้างนอกอย่าหวังว่าจะจับได้เลยเห็นไหมเนี่ยแม่ว่ามันมีขี้ตาอยู่นะเมฆนะ แหมไหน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 โอเคแม่เก็บละ อ้าวแม่ลืมเก็บโทรศัพท์